อยู่แล้วแล้วอีกตัวหนึ่งอะคะอันนี้
ใช่แล้วครับ ครับ
ค่ะก็นอกจากนั้นใช่ไหมคะมันก็จะมีนิสัยแบบว่าของเราทุกคนที่บางทีเวลาเราทำงานใช่ไหมคะเราก็อยากจะกินแบบว่าเอออยากจะดื่มน้ำอะไรที่มันแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะแบบมีน้ำอัดลมบ้างหรือน้ำหวานที่แบบบางทีดื่มทั้งวันอย่างเงี้ยก็กลายเป็นอ้วนไปเลยเพราะน้ำตาลเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแจมก็ต้องแบบเหมือนมีตัวช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็อย่างเป็นชามะนาวที่
ค่ะ ค่ะ
sugar free ก็คือไม่มีน้ำตาลเลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีข้อดีด้วยคือว่ายิ่งเราดื่มเนี่ยเราก็ผอมลงได้ด้วย เพราะว่าในตัวชามะนาวตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของไตโคซานแล้วก็ถั่วขาวด้วย ก็คือจะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยก็จะแบบบล็อกแป้ง
We, we, we think it's cool.
แซมはアマドシレルできれいになった。
We, we, we think it's cool.
サムはアマドシレルできれいになった。
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า และดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อแมนโด้ ทู ยู ดอท คอม